อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink นะคะลิซ่าค่ะเธอรับรางวัลกลับบ้านนะคะเต็มกระเป๋าอีกแล้วค่ะ มาคราวนี้นะคะ มีการแจกความน่ารักสดใสค่ะ พร้อมกับรับใบประกาศนียบัตรนะคะอย่างเป็นทางการค่ะจาก HanteoChart อีกด้วยนะคะ ว่าเธอค่ะเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกนะคะที่ทำยอด Hanteo ค่ะได้สูงกว่า 500,000 อัลบั้มกันเลยทีเดียวนะคะ ก็รับโล่กลับบ้านไปเลยสิคะ พร้อมกับนะคะภาพของน้องลิซ่าค่ะที่ยิ้มร่าเริงสดใสมากๆนะคะ กับการรับประกาศนะอย่างเป็นทางการจากทางเกาหลีนะคะ ในคราวนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแอดว่ายอดขายมันน่าจะเกินไปกว่านั้นมากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจำได้ค่ะ ตั้งแต่ 3 วันแรกนะคะที่มีการเปิดตัวอัลบั้มค่ะ ยอดขาย Hanteo ก็ปาไปที่ 660,000 กว่าแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เห็นมีการรายงานเรื่อยมานะคะ จนไปหยุดอยู่ที่ 720,000 กว่าอัลบั้มค่ะ แล้วก็ข่าวก็เงียบไปนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็รับรองออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ มีการแจกโล่นะคะใบประกาศอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ให้กับน้องลิซ่าค่ะ พร้อมกับภาพใหม่ๆของเธอด้วยนะคะ ก็ดูเธอนะคะร่าเริงสดใสค่ะ ยิ้มรับแบบว่าดีใจมากๆเลยนะคะ แอดก็เอาภาพสวยๆของเธอมาฝากด้วยค่ะ พร้อมกันนั้นเนี่ยเธอก็มีการไปอัปเดตนะใน L Family ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้วยรูปภาพนะคะของลูก้ากับลิลลี่นะ แล้วก็มีการขึ้นแคปชั่นค่ะว่าเนี่ยกลายเป็นจมูกสีชมพูเลยนะท่าทางเธอก็จะยินดีมากๆเลยนะคะ ก็นะเธอก็มาอัปเดตข่าวสารให้เราได้ดูนะคะมีความเคลื่อนไหวค่ะ ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวค่ะของพี่ซูนะคะ ทางด้านของซีรีส์ Snowdrop ค่ะ แน่นอนค่ะว่าก็มีการออกมาประกาศนะคะ อย่างเป็นทางการด้วยเหมือนกันค่ะว่าสัปดาห์นี้นะคะจะมีการออกฉายค่ะถึง 3 วันด้วยกันนะคะทั้งวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะคะ โดยจะฉายตั้งแต่ EP ที่ 3 ถึง EP ที่ 5 ค่ะ แต่ว่าจะมีการตัดฉากนะคะที่เกี่ยวกับอำนาจที่ไม่ชอบธรรมออกไปนะคะเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ ก็เลยแจ้งมาให้ผู้คนนะได้ทราบโดยทั่วกันนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ ยังคงได้ฉายนะคะตามปกตินะคะสบายใจได้เลยค่ะ ก็เตรียมตัวรอดูนะคะพี่ซูกับซีรีส์เรื่องนี้กันต่อไปได้เลยนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า